ตอนนี้ก็อยู่ในรถบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บของเอาเข้าที่กำลังรอพนักงานเขา เดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนนะคะ
We are driving. I feel like we are the Millers. Soon we'll be in Mexico, pick up some parcels.
ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินทางไป Lake Tekapo นะคะ เอกับ Marek ก็เพิ่งไปซื้อของมานะคะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาเพื่อที่ตุนอาหารไว้ทำกับข้าวนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งออกมาจากไครสต์เชิร์ชได้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาที แล้วก็กำลังเดินทางไป Lake Tekapo อย่างที่บอกนะคะ ก็คงจะถึงนู่นประมาณเย็นๆ เราก็ต้องไปหาที่จอดรถนะคะ เพื่อจะได้แบบว่าทำกับข้าวแล้วก็จะได้ไปดูว่าแถว Lake Tekapo ที่เขาบอกว่าสวยๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ไปดู Lake Tekapo กันค่ะ Oh my god, is that because of the copper?
Huh? It's amazing, eh?
Yeah.
Wow.
Oh my god. I don't know what mountain is that, but it just in the distance there, it's quite spectacular, like how high the mountain is.
Yeah. That's how it is, babe.
Yeah.
The bigger ones in the world, imagine that.
Yeah. ตอนนี้เราก็เห็นภูเขา Mount Cook เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดของนิวซีแลนด์เนาะอยู่ลิบๆแล้วนะคะ แต่เอก็ไม่แน่ใจว่ายอดไหนเป็นแต่คิดว่าก็ยอดที่สูงที่สุดนั่นแหละก็จะเป็น Mount Cook นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นลิบๆอยู่ตรงนู้นน่ะค่ะตอนนี้อยู่ที่ Lake Tekapo ข้างหลังนี้เองนะคะ ซึ่งถ้ามองไกลๆนู่นไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าก็จะเป็น Mount Cook เนาะตรงไหนล่ะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ข้างหลังไอ้ตรงนี้ทางนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะ เดี๋ยวเอพาเดินไปดูตรงโน้นนะคะ
Church is built as it is. You enter at your own risk, hasn't been touched in 1935. That's not very old.
<laughs> Yeah, not very old for you European standard.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะ1 ทุ่มแล้วนะคะ เพิ่งจะมาถึง Freedom Camping นะคะ ก็คือที่ที่ให้สามารถจอดรถแคมป์ได้ฟรีเนาะ ก็คือหาไม่เจอนะคะ ต้องขับรถวนไปวนมาอยู่ประมาณ2รอบถึงหาเจอ ก็เลยมาถึงช้านิดนึง วันนี้ก็ไม่ทำอะไรมากนะคะ ก็แค่ไปแวะ Lake Tekapo เฉยๆ อาจจะกลับไปพรุ่งนี้อีก เพราะว่าจะไป Mount Cook นะวันนี้ก็ขอทำกับข้าวก่อนแล้วกัน เพราะว่า Marek หิว เอก็หิวเหมือนกัน ส่วนเมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้บอโลเนสนะคะ อาหารคนขี้เกียจเนาะ เพราะว่ามาถึงดึกแล้วก็คือไม่เมื่อยแล้วอะไม่อยากทำอะไรมากมายนะคะ โอเคค่ะทำกับข้าวกันค่ะ
Before we do, cheese.
Oh, yep, the most important thing is to cheers first. Cheese.
New Zealand finest.
อาหารของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ วันแรกก็มีแค่นี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เดี๋ยวขอกินข้าวกันแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ So what we're going to make is with pork because we always prefer pork with our spaghetti bolognese rather than beef. Just to me and Marek, it's more tastier than the beef, but it's depend on how you like it.
Try it and you won't regret it.
Yeah, it's really good. The pork is really make it moist as well.